คุณโบนัสกับเรื่องสถานบันเทิงต่างแดน
สวัสดีครับได้ยินไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
เป็นเรื่องที่ประสบพบเจอครับแต่ว่าคนที่ไปอ่ะเป็นน้องอีกคนเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบห้าสิบหกปีก่อนเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันคือสิบห้าสิบหกปีก่อนเนี่ยครับมันมีสถานบันเทิงเพื่อนบ้านเราแล้วกันเป็นประเทศใกล้บ้านเราเนี่ยโดยที่ผมตอนนั้นผมเป็นดีเจผับอยู่ที่เป็นบริษัทที่เขาออกแบบสถานบันเทิงต่างประเทศกับกับไทยด้วยเวลาที่เขาไปออกแบบสถานบันเทิงต่างประเทศเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะต้องเอาพนักงานอะไปทำที่นู่นด้วยไม่ว่าจะเป็นดีเจหรือวงดนตรีอะไรแบบเนี้ยเขาก็ได้
ค่ะ
choice มาว่าเออสถานบันเทิงที่ประเทศนั้นนะเขาต้องการดีเจผู้หญิงซึ่ง สิบห้า สิบหก ปีก่อนเดีเจผู้หญิงหายากมาก
น้อย
ยากยาก
คือต้องใช้คำว่าหายากมากๆมันก็เลยมีน้องคนหนึ่งที่กำลังเป็นดีเจฝึกงานอยู่อะผมผมผมสมมุติชื่อเป็นน้องเมย์แล้วกันก็มาฝึกงานอยู่ได้ประมาณยังไม่ถึงสองเดือนนะพี่ก็ยังไม่ได้มีฝีมืออะไรมากแต่ด้วย
อืม
budget ที่มันค่อนข้างสูงเงินเดือนสูงน้องก็เลยบอกว่าหนูอยากไปเพื่อไปหาประสบการณ์ทีนี้ผมก็เลยคุยกับทางเจ้าของบริษัทเจ้าของบริษัทว่าเฮ้ยลองฟังดูดิว่าเขาเปิดได้ไหมถ้าเปิดได้ก็ลองส่งไปโดยที่นั่นก็คือส่งดีเจผู้ชายหนึ่งคนช่างไฟหนึ่งคนไปทั้งหมดห้าคนพี่ทีมงานที่เป็นคนบูธดีเจทั้งหมด
อืม อืม
มีช่างซ่อมเครื่องด้วยอะไรด้วยโดยวันที่เดินทางก็มีผมไปด้วยแล้วก็มีเจ้าของบริษัทไปด้วยก็คือไปเก็บงานไปโดยไปดูดูงานทั้งหมดของของผับอะผับก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยพอเราไปถึงที่ผับอะก็เหมือนผับที่ไทยทั่วๆไปมีโต๊ะมีอะไรเหมือนกันนะ เราก็จัดการส่งงานส่งอะไรเสร็จแล้วก็ให้น้องทำงานบอกว่าให้ตั้งใจทำงานในระหว่างที่น้องทำงานไปเรื่อยๆเราก็ได้โทรถามซึ่งสมัยก่อนนะ มันยังไม่มีโซเชียลโทรศัพท์มันก็ยังเป็นขาวดำอยู่เราก็ได้แต่โทรไม่ได้เห็นภาพไม่ได้เห็นอะไรก็ได้แต่โทรคุยกันว่าเฮ้ยอยู่ยังไงสุดดีเจผู้ชายเนี่ยเราก็สมมุติว่าเป็นชื่อน้องบิวแล้วกัน
อืม
เราก็โทรถามน้องบิวว่าเออน้องเมย์อยู่ได้ปะบอกก็อยู่ได้นะพี่ก็มีลูกค้ามาแบบมาติดอ่ะคือลูกค้าผู้ชายมาติดเยอะอะไรแบบเนี้ยคือน้อง
อืม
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 หน้าตาค่อนข้างดี
อืม
เราก็เลยว่าเอองั้นบิวฝากดูน้องด้วยละกันมีอะไรก็โทรมาละกันเข้าสู่เดือนที่สองครับน้องบิวบอกว่าพี่อืมมันมีลูกค้ามาติดแล้วเหมือนกับว่าเขาเอาเอาเงินเอาพวกอะไรมาให้น้องเมย์เยอะซื้อของ
อืม
อ่า
แล้วทีเนี้ยเมียเขามาตาม
โอ้
อืม
พอเมียเขามาตามอ่ะฟังจากที่บิวเล่าก็คือพอเมียมาตามเนี่ยเหมือนเมียมองหน้าแล้วก็พูดภาษาคนที่นั่นน่ะพูดภาษาคนที่นั่นพูดใส่ผู้หญิงอ่ะน้องบิวก็เลยไปถามว่าเขาพูดว่าอะไรไอ้คำเนี้ยโดยที่ไม่ได้บอกน้องเมย์นะคือเขาพูดว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าอยากได้ผัวกูมากหรืออยากได้ผู้ชายมากเดี๋ยวกูจะจัดไปให้
อ
อื้อหื
ื
อ
ม
คือตอนนี้ก็ไม่ได้บอกน้องเมย์เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่สบายใจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะมาทำงานมาพร้อมพี่ก็คือบิวจะให้มามาทำงานด้วยกันไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาคนเดียวก็คือจะมาทำงานด้วยกันทั้งหมดคือเป็นห่วงการเป็นอยู่ละต้องเออลืมเล่าว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่เขาจัดให้อยู่มันอยู่ตึกเดียวกันหมดเลยครับเป็น
อืม
อืม
อพาร์ตเมนต์ค่อนข้างดีซึ่งอยู่ไม่ได้ไกลจากร้านมากแต่ว่า อยู่คนละห้องกันหมดเลยส่วนดีเจบิวเนี่ยเขาจะมีภรรยาไปด้วยแล้วก็คนอื่นจะมีครอบครัวไปด้วยมีเมย์คนเดียวที่ไม่ได้มีแฟนในระหว่างนั้นนะครับเลยบอกบิวว่าเฮ้ยดูน้องให้ดีๆแล้วกันถ้ามันมีอะไรก็ติดต่อกลับมาทางเจ้าของบริษัทก็ได้ก็เลยโทรถามน้องเมย์ทุกๆอาทิตย์มาเป็นไงบ้างเมย์ก็บอกว่าก็อยู่ได้นะพี่แต่ว่าหนูก็กลัวๆเพราะว่าพักหลังมันเหมือนกับมันมีคนเดินตามตลอดอะ
อื
อืม
ม
เหมือนชีวิตเขาไม่ได้ไม่ได้เดินกลับห้องคนเดียวแต่เขาไม่ได้คิดไปเองนะเขาพูดแบบเนี้ยเราก็เลยบอกว่ามีพระห้อยไหมบอกว่ามีมีมีหนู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 เอาพระมาอยู่อ่ะโอเคทางนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกผมก็คิดถึงไปในเรื่องที่มันไม่ค่อยดีด้วยไงตอนนั้นนะคิดว่าเออคงเพราะว่าในประเทศเนี้ยมันก็ขึ้นชื่อในเรื่องพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวคงจะต้องมีเรื่องอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้น ก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรก็รีบโทรผ่านไปอีกเดือนที่สองครับพอเข้าสู่เดือนที่สามอะฮะด้วยสัญญาที่น้องเมย์ทำกับที่ผับเนี่ยมันประมาณห้าเดือนพอเข้าสู่เดือนที่สามครับ อาการน้องเมย์เปลี่ยนไปครับจากคนที่สวยอ่ะอาการมันเริ่มโทรมลง มันเริ่มแบบคนมันเริ่มหมดราศีอ่ะ
อืม อืม
อ่า
ขอบตาเริ่มแบบ
อ๋อ
อ่า
อ่าเริ่มดำเริ่มอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วบิวก็เลยถามว่าไหวเปล่าคือถ้าไม่ไหวจะขอพักหรือกลับไทยไหมหรือว่าจะหยุดงานก่อนก็ได้ซึ่งตัวเมย์บอกว่าไหวไหวไหวเรารักในอาชีพนี้เราอยากทำโอเคแต่ว่าตอนนั้นนะดูสภาพอะคือ น้องผอมลงไปเยอะ
อืม
อ่าดูดูสภาพน้องผอมลงไปเยอะทางดีเจบิวก็เลยโทรมาปรึกษาผมว่าพี่ เมย์สภาพไม่ค่อยดีเราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่พี่ถามสัญญากับทางเจ้าของบริษัทให้ว่ามันมันเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ถ้าน้องไม่ไหวก็ส่งกลับเพราะว่าก็ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันในระหว่างที่เราทำไปเรื่อยๆครับเมย์ก็เริ่มอาการแย่ขึ้นเริ่มทำงานปุ๊บเริ่มมีอาการอาเจียน
อ
อืมื
ม
เริ่มมีอาการอาเจียนเริ่มเปิดเพลงยืนนานๆไม่ได้ละเริ่มผิดปกติละทีเนี้ยทางดีเจบิวก็เลยพาไปหาหมอครับหมอตรวจมาก็คือก็คำว่าหมอเขาก็บอกว่าพักผ่อนน้อยทำงานกลางคืนก็ให้วิตามินมากินให้ยาบำรุงอะไรพวกเนี้ยมาแล้วก็บอกว่านอนพักเยอะๆหน่อยคุณได้สูบบุหรี่ไหมกินเหล้าไหมซึ่งเมย์ก็ไม่ได้สูบบุหรี่กับไม่ได้กินเหล้าผมก็ติดตามดูน้องตลอดแต่ว่าเราเราไม่ได้มีแบบมันไม่ได้เหมือนยุคนี้ที่มันจะสามารถโทรแล้วเห็นหน้ากันได้เราก็
อืม
ค่ะ
เลยไม่รู้ว่าน้องอยู่สภาพไหนเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยระหว่างนั้นอยู่เดือนที่สามไปปลายเดือนที่สามละในฝันเนี่ยคืนนั้นนะผมฝันครับอันนี้ผมฝันเองห้องผมที่ผมนอนอ่ะมันก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วมันจะมีโซฟาอยู่ในคืนที่ผมฝันเนี่ยผมฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงมานั่งหันหลังอยู่ตรงโซฟา นี่ผมเล่าผมยังขนลุกเลยเพราะเรื่องนี้มันน่ากลัวมาก
อืม
คือระหว่างที่ที่เราฝันอ่ะเราก็ลุกขึ้นมาจากเตียงคือผู้หญิงอ่ะเหมือนกับนั่งแล้วแบบตัวสั่นอ่ะพี่นั่งโยกตัวแต่นั่งหันหลังให้เรานะนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งหันหลังให้เราแต่ผมจำหลังได้ผมก็เลยถามว่าใช่เมย์ป่ะในฝันนะเรารู้สึกว่ามันเป็นน้องอ่ะเพราะ
อืม
อืม
เสื้อผ้าเราจำได้ว่าชุดที่มันใส่ไปคือชุดนี้
อ
อื
ื
ม
ม
ผมก็เลยถามในฝันนี้ว่าใช่เมย์ป่ะไม่พูดจังหวะที่ผมเดินไปอะพี่แล้วเหมือนผมเอามือไปแตะแล้วเขาหันมาผมผมร้องลั่นห้องเลยอ่ะ
อืม
คือเหมือนปากกับตาก็ถูกเย็บอ่ะ
อ
อืมื
นี่ผมขนลุกเลยนะผมเล่าอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมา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 
คือเหมือนปากกับตาก็ถูกเย็บด้วยด้ายอะ
เออ
แล้วเขาพูดไม่ได้แล้วเขาพยายามจะอ้าปาก
โอ้
อืม
ย
ผมสะดุ้งตื่นเลยผมร้องแล้วผมสะดุ้งตื่นผมดูนาฬิกาตีสี่ผมโทรไปหาไอ้บิวตอนนั้นเลย
อืม
บอกฮัลโหลบิวเมย์อยู่ห้องปะมึงเดินไปดูตอนนี้ดิอ๋ออยู่พี่ก็เนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมานั่งกินข้าวกับแฟนผมตอนเย็นอยู่เลยแฟนผมก็เพิ่งไปเรียกให้มากินข้าวอยู่บอกมึงแน่ใจนะแน่ใจแน่ใจพี่ ผมแฟนผมยืนยันว่าเมย์อยู่แต่ว่าก็เหมือนเดิมมาแหละพี่ก็ผอมๆเหมือนเดิม
อืม
เออค่อยยังชั่วหน่อยเว้ยแสดงว่าเราฝันร้ายไงเออคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับน้องหรอกเพราะน้องยังอยู่แสดงว่าเออไม่เป็นไม่มีอะไรไม่มีอะไรฝันร้ายเว้ยก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวตอนตื่นเช้าคงจะไปทำบุญให้น้องหน่อยพอผ่านจากนั้นไปขึ้นเดือนที่สี่ครับระหว่างที่น้องทำงานก็ดีเจบิวว่าพี่เมย์ไม่มาทำงานสามวันละ
อื
อืม
อืม
ม
ผมก็เลยว่าให้แฟนมึงเดินไปดูยังบอกแฟนผมเดินไปดูเมื่อวันก่อนนะก็คือเขาฝากมาลางานกับผม แต่วันนี้เข้าวันที่สามที่เขาไม่ได้มาทำงานผมก็เลยถามทางคนที่ดูแลผับอ่ะเขามีกฎหมายเหมือนบ้านเราไหมถ้าแจ้งความมันต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แจ้งความคนหาย
ใช่ครับเพราะว่าพอไปดูวันที่ให้แฟนไปดูล่าสุดอ่ะแฟนของน้องบิวอ่ะคือเมย์ไม่ได้อยู่ที่ห้องแล้ว
อ
อ๋อก็
ืม
ผมก็เลยถามว่า
คือที่ห้องก็ไม่อยู่
ผมก็เลยถามว่ามันมีกฎหมายเหมือนบ้านเราไหมว่าเราต้องรอเขาแจ้งความก่อนอะไรอย่างนี้เพราะว่าลักษณะแบบเนี้ยมันมันไม่ดีละเพราะว่าคนมันหายเขาก็เลยบอกว่าแจ้งได้เลยเพราะว่าที่ประเทศเขาจะไปตรวจให้เลยอ่ะทีนี้โอเคก็ไปไปแจ้งเสร็จเรียบร้อยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจที่ตึกก็เปิดประตูเข้าไปในห้องครับอันนี้ฟังจากที่ดีเจบิวเล่านะฮะ พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยห้องมันก็เหมือนอพาร์ตเมนต์ทั่วไปมีเตียงมีทีวีมีตู้เสื้อผ้า คือมันแทบจะไม่มีอะไรผิดปกติเลยมันปกติมากๆอ่ะห้องก็ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นมีอะไรด้วยคำถามคือ แล้วเมย์ไปไหน
อืม
ตอนนี้เราก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าเออแล้วเมย์หายไปไหนว่าโทรศัพท์มือถือก็โทรไม่ติดคือฝากข้อความขึ้นฝากข้อความตลอดตอนนี้เราก็เครียดละทางทีนี้ทางเจ้าของโรงเจ้าของเจ้าของบริษัทผมเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่คงต้องไปที่ประเทศนั้นว่ะไปตามหาเมย์หน่อยเพราะว่าอย่างนี้มัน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 เป็นคนของเราไงเราจะมีปัญหาก็พากันขึ้นไปครับพอขึ้นไปถึงผมไม่ได้ไปนะพอขึ้นไปเนี่ยทางเจ้าของบริษัทอ่ะก็ขึ้นไปดู ที่ตึกดูที่อะไรทั้งหมดเนี่ยวันนั้นเข้าสู่วันที่ห้าแล้วที่น้องหายไป
อืม
ตอนนี้คิดในเรื่องที่มันไม่ดีละร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันต้องเกิดเรื่องไม่ดี
อืม อืม
ผมเองก็ภาวนาครับพอเข้าสู่วันที่หกเหมือนเดิมเลยพี่ผมฝันอีกเหมือนเดิมเลยตื่นมาเหมือนกับวนลูปมาเลย
อืม
มานั่งที่ตรงโซฟาตัวเดิมและมาใส่ชุดเดิมอ่ะ
อืม
แล้วพอผมเข้าไปแตะหลังอ่ะก็คือเหมือนเดิมแต่รอบเนี้ยมันผิดปกติตรงที่มันมีกลิ่นกลิ่นที่มันมันไม่ใช่กลิ่นศพแต่มันมันเป็นกลิ่นเฉพาะ มันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
มันไม่ได้กลิ่นเหม็นน่ะแต่มันเป็นกลิ่นฉุนๆของของของดอกไม้ชนิดหนึ่งอะแต่ผมผมไม่รู้มันคือดอกอะไรมันมันฉุนห้องมาเลย ผมก็สะดุ้งตื่นเหมือนเดิมแล้วก็โทรกลับไปหาบิวในเวลาเดิมเลยถามว่าเจอเมย์ยัง
อืม
บอกยังเลยพี่ ตอนเนี้ยเขาให้ไปตรวจสอบผู้ชายคนที่มาติดมาติดพันน้องอะ
ครับ
ที่มาให้เงินมาอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็เลยไปถามภรรยาเขาซึ่งเขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยไม่อยู่ภรรยาเขาหายไปจากบ้านเหมือนกันห้าวัน
อ
อ
คือหายไปื
ื
ม
วันเดียวกับที่เมย์หายเลยครับ
ม
อืม
ทีเนี้ยผมทีเนี้ยเราก็เลยวิเคราะห์แล้วทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นู่นก็วิเคราะห์ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ภรรยาเขาเป็นคนพาเมย์ไปตอนนี้อันนี้คือที่เจ้าหน้าที่ตำรวจวิเคราะห์กันนะครับพอเข้าสู่วันที่เจ็ด
วัน
ก็ยังหาตัวภรรยาไม่เจอแล้วก็เจ็ดวันที่เมย์หายไปบิวเนี่ยเขาบอกว่าวันที่เขาเปิดเพลงอยู่เนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ตาฝาดแน่นอนเขาเห็นเมย์เนี่ยเดินผ่านหน้าบูธดีเจในผับเนี่ยไปเดินผ่านแวบไปเลยฟืบแล้วเขาก็พูดเหมือนผมมันได้ยินกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่มันเดินผ่านหน้าบูธแล้วกลิ่นมันฉุนๆนะ
อืม
ผมก็เลยถามว่ากลิ่นกลิ่นคล้ายดอกไม้ใช่ไหมบอกเออใช่พี่เหมือนกลิ่นดอกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเราไม่รู้มันคือดอกอะไรแต่มันฉุนมากบิวก็เลยเปิดเพลงอยู่วิ่งตามไปไม่ได้ก็เลยวานให้พี่ที่เป็นช่างไฟอ่ะเดินวิ่งลงไปดูว่าใช่มีไหมสรุปพอวิ่งลงไปเข้าห้องน้ำอ่ะมันไม่มีผู้หญิงสักคนหนึ่งที่เดินเข้าห้องน้ำเราก็เลยรู้สึกว่าแต่ว่าบิวก็ยืนยันว่าตาไม่ได้ฝาดครับ
อืม
อือหือ
พอผ่านไปถึงวันที่เจ็ดเข้าสู่วันที่แปดก็ยังไม่เจอพี่จนตำรวจอ่ะต้องทำการไปดูห้องอีกหนึ่งรอบ
อืม
เปิดห้องน้องเมย์อยู่อีกหนึ่งรอบว่ามีอะไรผิดปกติหรือมีจดหมายหรืออะไรไหมรื้อทั้งห้องเลยที่มันจะพอไปเจออะไรไหมสรุปว่ามันไปเจออะไรอยู่ตรงเตียงอะฮะไปใต้เตียงมันไปเจอเป็นคล้ายๆกับแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่ลงอักขระไว้
เออ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไอ้แท่งเนี้ยมันเป็นแท่งที่ไม่ได้ช่วยอะไรถึงขนาดแบบแบบจะทำให้คนเสียชีวิตได้
อืม
อืม
ที่ทางประเทศเขาพูดกันนะครับมันไอ้แท่งเนี้ยมันจะไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรถึงขนาดกับเสียชีวิตได้แต่มันจะทำให้คนคนนั้นป่วยถ้าเอาแท่งนี้กลับมาไว้ที่ห้องอ่ะทีเนี้ยเราก็รู้สาเหตุละที่น้องป่วยน่าจะเกิดจากไอ้แท่งแท่งเนี้ยแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนในระหว่างที่ตำรวจเดินค้นทั้งดาดฟ้าทั้งอะไรคือตอนนี้ไม่ได้ดูห้องน้องคนเดียวละเดินขึ้นไปดูดาดฟ้าตึกเลยว่ามันมีอะไรผิดปกติไม่มีตรงนั้นตรงนี้อะไรไหมเข้าสู่วันที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเข้าสู่วันที่สิบเลยครับจากที่น้องหาย
ค่ะ
อือหือ
ตำรวจทีนี้มาชุดใหญ่กว่าเดิมมาขอดูแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจับตัวภรรยาได้
อ่า
อ๋อเจอภรรยาแล้ว
อ่าไปเจออีกเมืองหนึ่ง
อืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาพูดว่าเขาไม่รู้เรื่องจังหวะที่ตำรวจพามาสอบปากคำที่ตึกอะไรเงี้ยเราก็ไปดูที่ที่สถานีตำรวจนะครับทางเจ้าของร้านเราก็ไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบแต่ในเมื่อเขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องก็เลยสอบถามว่าเขาไปไหนไปไหนมาหายไปไหนมาในตลอดสิบวันที่หายไปในระหว่างนั้นนะเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็มาตรวจที่เกิดเหตุอีกหนึ่งรอบเพื่อถ่ายรูปทำนู่นทำนี่ในระหว่างนั้นดีเจบิวก็อยู่กับตำรวจที่ตึกด้วยที่ห้องดีเจบิวกำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บนตึกนะห้องที่น้องเมย์อยู่เนี่ยชั้นที่สี่แต่มันไม่มีลิฟต์
อืม
ดีเจบิวเนี่ยก็เดินลงมาระหว่างนั้นน่ะน้องเมย์เนี่ยเดินสวนบันไดขึ้นมา
ฮะ
เฮ้ย
ดีเจบิวก็ขนลุกดีเจเมย์ก็เดินขึ้นมาแล้วเขาไม่พูดอะไรบิวก็ถามเอ้าโถเอ้ยนึกว่าหายไปไหนพี่ก็ตกใจเออคนนี่ตามหากันทั่วไปหมดแกไปไหนมาวะเมย์ก็เดินขึ้นมาไม่ฟังใครเลย
อืม
ระหว่างนั้นก็บิวก็เอ้าทำไมไม่คุยกับกูวะ
อืม
ก็เดินตามน้องขึ้นไประหว่างที่เดินตามขึ้นไปครับขึ้นไปที่ชั้นห้าครับไม่ได้ขึ้นไปที่ห้องตัวเองพอขึ้นไปที่ชั้นห้าปุ๊บ
อย่าบอกนะ
น้องเดินทะลุไปอีกห้องนึงอ่ะคือ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินทะลุเข้าไปเลยอ่ะ
มันเข้า
ทะลุ
แล้วพอเดินทะลุเสร็จนึกภาพแล้วตามได้เลยครับไอ้กลิ่นนั้นน่ะมันออกมาจากห้องเลยพี่
อืมอืม
ดีเจบิวเลยลงไปตามตำรวจว่าเห็นน้องเมย์เนี่ยเดินเข้าไปในห้องนี้ตำรวจก็เลยตามขึ้นมาแล้วก็ให้เจ้าของตึกมางัดห้องครับ
อืม
พองัดห้องนะครับไม่เจออะไรนะพี่บนเตียงอ่ะแต่มันไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าซึ่ง
โอ้ยยัดไว้อะ
สภาพมันเหมือนกับ ที่ดีเจบิวว่าคือปากมันถูกเย็บหมดเลยพี่
โอ้ย
โอ้ ย
ศพเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนครับ
ฮะ
What?
เพราะว่าข้างในมันอืดจนเละหมดแล้วอะ
ปลาร้าภาษาผมเรียกเป็นปลาร้าแล้ว
เหรอ
อื
มัน
ม
หนึ่งเดือนแล้ว
แล้วผมก็แบบมันไม่อยู่ในสภาพสภาพที่เป็นแบบแต่มันไม่มีกลิ่นเน่านะพี่มันเป็นกลิ่นดอกไม้ชนิดหนึ่งอะที่มันในเนี่ย
ไม่มีอะไรห่อไว้ใช่ไหม
อืม
ไม่มีอะไรห่อไว้พี่ผมแต่ว่ามีมีพันธนาการโดยการมีคล้ายๆเป็นเชือกลงอักขระไว้มัดทั้งตัวเลย
แต่เขาบอกว่ามันเพิ่งครบสิบวันใช่ไหมคะสิบกว่าวันที่แบบน้องหายไป
มาแล้วก่อนหน้านั้นคือใครอ่ะไปเปิดเพลงอ่ะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านั้นผมยังไม่รู้เลยและคนที่ไปนั่งกินข้าวกับแฟนดีเจบิวก็วันตั้งแต่วันนั้นมาก็คือน้องน่าจะไปแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ย หลอนมาก
แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะสืบไปสืบมาครับห้องข้างบนชั้นห้าคือห้องของผู้หญิงคนนั้นที่มาซื้อทิ้งไว้ครับพี่
อ๋อคือ
อ
ของแฟนเอื
ห้องของภรรยา
ม
อ
แล้วก็เลยเอาศพมาทิ้งไว้ที่ห้องนี้โดยที่ไม่มีใครรู้เป็นห้องที่ซื้อไว้
อ่าฮะ
อืม
แล้วมันเป็นตึกที่มันอยู่ในทิศตำแหน่งเดียวกันโดยที่เขาให้หมอแถวนั้นนะมาทำอักขระให้น้องโดยที่เป็นการให้กินอะไรเข้าไปในตัวเรื่อยๆกับการผสมน้ำ
แล้วไอ้แท่งนั้นด้วยถูกไหม
แล้วก็รวมกับไอ้แท่งนั้นด้วยครับที่น้องเอากลับมาบ้านคือผมไม่รู้ว่าน้องได้แท่งนั้นมาจากไหนแล้วว่าน้องเอากลับมาบ้าน
อืม
เพราะว่าในตลอดนั้นเราไม่ได้คุยกับน้องเลย
อืม เดือนหนึ่งเหรอ
อืมน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เดือนเลยนะ โอ้
แล้วแล้วแล้วตำรวจเขาปิดคดียังไงอะฮะ
จนจน ผู้หญิงถูกติดคุกครับเพราะว่าเป็นการวางแผนฆ่าเลยอะ
ใช่แล้วโอ้โห
อืม
อืม
เย็บปากอือหือน่าสงสารมากเลย
ขนลุกเลยขนลุกตลอดนะ
อืม
จริงๆแล้วเรื่องเนี้ย <laughs> ผมไม่กล้าเล่าที่ไหนนะผมรู้สึกสงสารน้องมากเพราะว่ามันมันมันเล่าแล้วเรารู้สึกหดหู่อะเราไม่น่าไม่น่าให้ส่งให้น้องไปทำงานด้วยแต่ตอนนั้น
อื
อืม
อืม
ม
เราก็โทษตัวเองด้วยส่วนหนึ่งว่า ใช่ไหมส่วนหนึ่งเราก็มีมีความรู้สึกในใจอะว่าเรา
ใช่ครับ
เราไม่น่าเลยอะไรเงี้ยก็
ก็เลยอยากมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเออการไปทำงานต่างประเทศมันควรที่จะต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างในการกินการอะไรก็แล้วแต่ที่
อืม
คนจะยื่นให้เรา
อืม
ลมเพลมพัดของพวกนี้มัน
น่าเออ
อันตราย
ไมาแล้วแบบเขาตั้งใจด้วยแหละผมว่าความแค้นเรื่องของเชิงชู้สาวเนาะ
น่า อืมแต่ก็มีคนบอกนะ
เขาก็ไป
ใช่ครับ
ทำไมไม่โทษผัวตัวเองเนาะไปลงกับ
ใช่
อืม
น้อง
ส่วนที่ผิดเนี่ยมันบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงบางทีก็อาจจะโดนหลอกว่าไม่มีไม่มี
ใช่
อืม
เมียอะไรเงี้ยผู้หญิงก็อาจจะไม่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะไม่ได้จงใจที่จะไปแย่งอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แทนที่จะแค้นผู้ชายเนาะ
แล้วของของประเทศนี้ถ้าเป็นประเทศที่ผมเข้าใจก็แปลว่าน่าจะแรงมากด้วยแหละวันนี้โหดมากก็วันนี้ขอบคุณพี่โบนัสนะครับขอบคุณคร
ได้ครับ
ั
ค่
ขอบคุณ
ครับ
บสวัสดีคร
มากๆครับ
พระ
ับ
ะ
รักษาเทวดาคุ้มครองครับผม
สวัสดีครับ